มวลมารลำพอง น.นพรัตน์ สะท้านรักร้อยปี เขามองเห็นอย่างชัดแจ้งเขายังล่วงรู้อย่างชัดแจ้งแต่ว่าเขายิ่งมายิ่งไม่เข้าใจโปเกียวหุนไม่เข้าใจจริงๆว่ามารเบื้องหน้าไฉนเป็นสตรีนางหนึ่ง ทั้งยังเป็นสตรีที่เขาสามารถระบุชื่อได้ เป็นซ้ออ้วงของอาทิ อาทิซ้ออ้วงคนทั้งสองเป็นใคร พริบตานั้นหัวใจของอาทิถูกชื่อทั้งสองนี้พัวพันจนยุ่งเหยิงสำหรับกับเขาชื่อของอาทิคุ้นเคยยิ่งคุ้นเคยราวกับเป็นตัวเขาเองแต่ต่อให้ขบคิดจนสมองแทบแตกยังนึกไม่ออกว่าอาทิเป็นใคร ชื่อของซ้ออ้วงก็บังเกิดเป็นระลอกอันนุ่มนวลในจิตใจของเขา เขาไม่เข้าใจว่าตัวเองไฉนบังเกิดความรู้สึกอันสลักซึ้งใจ พร้อมกันนั้นในห้วงสมองของเขาปรากฏภาพเงาร่างชุดขาวอันแบบบางสายหนึ่งขึ้น โปเกียวหุนเชื่อว่าเจ้าของเงาร่างชุดขาวที่พลันผุดขึ้นในห้วงสมองของเขาสมควรมีชื่อว่าซ้ออ้วง ท่านเป็นสตรีของอาทินามซ้ออ้วง โปเกียวหุนถามย้ำอีกคราหัวคิ้วทั้งสองข้างแทบขมวดมุ่นชิดกัน ทั้งนี้เพราะโฉมหน้าแท้จริงของจูหยินแก้วตาดำ ให้ความรู้สึกคุ้นเคยแก่เขา น่าเสียดายสิ่งที่เขานึกออกได้มีเพียงนี้เท่านั้น เมื่อครู่เขาร้องโพล่งคำเสาะอ้วงออกไป อาจเป็นเพียงปฏิกิริยาที่ประทับอยู่ในส่วนลึกของหัวใจแต่ก็ลืมเลือนแต่แรกชนิดหนึ่ง นี่ยากตำหนิ โปเกียวหุนเรียกชื่อเสาะอ้วงออกไปทั้งนี้เพราะโฉมหน้าแท้จริงของจูหยินแก้วตาดำช่างคลับคล้ายเงาร่างชุดขาวซึ่งประทับอยู่ในห้วงสมองของเขาถึงเพียงนั้น หนึ่งเดียวที่แตกต่างคือจูหยินแก้วตาดำไม่ได้สวมใส่ชุดสีขาวตรงกันข้ามกับสวมชุดดำ เมื่อหมอกสีดำสลายคลายสิ้นเห็นจูหยินแก้วตาดำสวมชุดกระโปรงสีดำลากดินผมเผ้าที่ดำขลับยิ่งยาวสยายร่วมวาดูไปคลับคล้ายทูตนรกที่ขึ้นจากห้วงโลกันตระเตรียมฆ่าวิญญาณผู้คนในแดนดิน นางถึงกับดำเข้มกว่าสยบขวัญผู้คนยิ่งกว่าแก้วตาดำหากบอกว่าแก้วตาดำเป็นนางมารจากขุมนรก โปเกียวหุนเป็นเทพมนุษย์ยูจากโลกันอย่างนั้น จูหยินแก้วตาดำยิ่งเป็นเจ้านรกโลกันโดยสมบูรณ์แบบ แต่ที่สะดุดตาผู้คนที่สุดมิใช่ความดำมืดตลอดทั้งร่างหากแต่เป็นใบหน้าของนาง ใบหน้าของนางมีเพียงให้ความรู้สึกคล้ายเคยรู้จักแก่โปเกียวหุนทั้งยังเป็นใบหน้าที่งามซึ้งสักรานใบหนึ่ง ความงามงดนี้เพียงพอกระตุ้นความริษยาแก่สตรีทั่วโลกล่า สร้างความลุ่มหลงงมงายแก่เหล่าผู้กล้า ที่แท้นางเป็นมารที่มีฝีมือไร้ผู้ต่อต้านบุคลิกภาพไร้ผู้ต่อต้านยังกอบด้วยความงามไร้ผู้ต่อต้าน มารที่งามสกรานพอได้ยินโปเกียวหุนเรียกหานางเป็นเซาะอ้วงเพียงสั่นศีรษะแย้มยิ้มกล่าวว่า คิดไม่ถึงเจ้าพอเห็นโฉมหน้าแท้จริงของเรากับสามารถเรียกชื่อเซาะอ้วง ดูท่าเท่าเทวะคิดค้นตัวยาลืมรัก มาดว่าทำให้ใจเจ้าลืมสิ้นความรักแต่ยังไม่สามารถทำให้เจ้าตัดรอนวาสนาได้ โปเกียวหุนเผชิญกับรูปโฉมความงามของจูยินแก้วตาดำ นอกจากบังเกิดความรู้สึกที่สนิทสนมแล้วหามีจิตวาบหวิวรันจวนไม่ กล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านเรียกว่าซออ้วงจริงๆใบหน้าอันงดงามของจูยินแก้วตาดำกลับปรากฏรอยยิ้มอันหดหู่วูบหนึ่งกล่าวว่า เราก็มุ่งหวังเป็นซออ้วงน่าเสียดาย เราไม่มีบุญวาสนาเช่นนางสามารถมีบุรุษที่รักนางด้วยจริงใจ เราไม่ใช่ซออ้วงนั้น เอ่ยถึงคำบุรุษที่รักนางด้วยจริงใจ จูยินแก้วตาดำถึงกับเพ่งตาแวววับจับจ้องมองโปเกียวหุนคล้ายกับว่าบุรุษที่จริงใจนั้นเป็นเขาเอง แต่โปเกียวหุนเผชิญหน้ากับมารไม่กล้าผ่อนคลายจิตใจยิ่งไม่มีอารมณ์คล้อยตามไม่เข้าใจว่าบุรุษซึ่งจูยินแก้วตาดำเอ่ยถึงเป็นใคร จูยินแก้วตาดำกล่าวสืบต่อ100 กว่าปีมานี้ เราแม้กบดานอยู่ในขุมนรกเขาวงกตบนภูเขาทรงสัวแต่ก็ออกท่องโลกภายนอกมีหนำซ้ำแก้วตาดำเสาะตักหมอและมารสตรี ต่างติดตามดูการเปลี่ยนแปลงในโลกล่าแทนเรา ดังนั้นพวกเราทราบเรื่องของเสาะอ้วงเป็นอย่างดี เอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยค่อยกล่าวอีกว่า นางเป็นสตรีที่หายากยิ่ง เพื่อกอบกู้ภัยพิบัติของแผ่นดินมิเพียงเสียสละตัวเองยังละทิ้งความรักซึ่งสามารถผลิดอกออกผล ตัดรอนบุรุษที่งมงายในรักยินยอมมีชีวิตอยู่อย่างอ้างว้างไม่สิ้นสุด โปเกหุนรับฟังถึงตอนนี้พลันกล่าวเสียงเย็นชาว่า งมงายในรักในโลกยังมีบุรุษที่งมงายในรัก จูหยินแก้วตาดำหัวร่อออกมา ชำเลืองมองโปเกียวหุนด้วยความหมายอันลึกซึ้งแวบหนึ่งกล่าวว่า ตอนแรกเราก็ไม่ใคร่เชื่อถือว่าในโลกยังมีบุรุษงมงายในรักดำรงคงอยู่ ภายหลังเราค่อยทราบว่ามีบุรุษนามอาทิคนหนึ่ง มาดว่าคนรักของเขาชราปานใดอัปลักษณ์เพียงไหน เขายังคงไม่เปลี่ยนใจ ตั้งใจอยู่ร่วมกับคนรักจูบจนแก่เฒ่า เราถึงกับสำนึกเสียใจว่าร้อยกว่าปีมานี้ไฉนวางแผนเตรียมการอยู่ในขุมนรกเขาวงกต ไม่ออกจากสถานพักพิงทำความรู้จักกับบุรุษผู้งมงายในรักก่อนซออ้วง คำพูดเหล่านี้เพียงกล่าวล้อเล่น นางวางแผนการอันยิ่งใหญ่ไว้สมควรเห็นซึ้งชื่นชาต่อเรื่องทางโลกไม่คำนึงถึงความรักฉันบุรุษสตรีแต่แรก แต่ที่เสียดแทงใจคืออาทิซึ่งเป็นร่างเดิมของโปเกียวหุนงมงายในรัก โปเกียวหุนในปัจจุบันกลับไม่เชื่อเรื่องรักอันงมงาย ใบหน้าโปเกียวหุนยิ่งมายิ่งเขียวคล้ำกล่าวอย่างแช่มช้าว่า ผู้ใดเป็นอาทิ จูหยินแก้วตาดำหัวร่ออีกคราหัวร่อพลางทอดถอนใจกล่าวว่า เจ้ากระทั่งสออ้วงเป็นใครยังไม่ทราบ ใหญ่ต้องรับรู้ว่าผู้ใดเป็นอาทิ บอกต่อเจ้าอาทิตายไปแล้วอย่างน้อยหัวใจของเขาตายแล้วเขาไม่ใช่อาทิของซออ้วงอีก คำพูดของนางซ่อนความใน ดูท่านางเคารพต่อการตัดสินใจของซออ้วงไม่บอกความจริงต่อโปเกียวหุน โปเกียวหุนเพียงแค่หัวร่ออย่างเย็นชาคล้ายไม่เชื่อคำพูดของนางแต่ก็ไม่มีเวลาสืบสาวเรื่องของอาทิกับซออ้วงอีกเพียงถามว่า ท่านเมื่อมิใช่ซออ้วงอย่างนั้นท่านเป็นใคร ประการนี้จึงเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบที่สุด มารผู้งามสครานเลิศล้ำเบื้องหน้าที่แท้เป็นบุคคลเยี่ยงไร จูยินแก้วตาดำกล่าวว่า ประเสริฐ เราสองนับว่าเข้าสู่หัวข้อสำคัญแล้ว มาดว่าเรามีรูปโฉมคลับคล้ายกับสออ้วง แต่ดวงชะตาของเรากลับผิดแผกแตกต่าง ในชีวิตเราไม่เคยพบพานบุรุษที่รักเราด้วยจริงใจ คำความรักกลั่นแกล้งก่อกวนเรา60 ปีภายหลังเราค่อยตื่นจากฝันร้าย ตอนนี้เราแม้หลุดพ้นจากทางโลกแต่การก่อนเคยมีชื่อหนึ่งบอกไปคงสร้างความตื่นตระหนกแก่เจ้า ดวงตาที่คล้ายบุปผาในหมอกของนางจับจ้องมองโปเกียวหุนแนวนิ่งกล่าวย้ำทีละคำว่า ชื่อจริงของเรา เรียกว่า แปะสู้เจง คำแปะสู้เจงคล้ายอัศนีบาดฟาดกรอกหูฟาดทลายติดต่อกันสามครา นางกลับเป็นแปะสู้เจง ความคิดประการแรกของโปเกียวหุนคือนี่ไม่เป็นความจริงแต่เมื่อเขาสบสายตากับจูยินแก้วตาดำประกายตาของนางแน่วแน่ไม่แปรผันเท่ากับบอกต่อเขาว่าที่นางกล่าวเป็นความจริงแท้แน่นอน คิดไม่ถึงจูยินแก้วตาดำกลับเป็นแปะสู้เจง แต่ว่าแปะสู้เจงไม่ใช่ธิดาของเทวะหรอกหรือแม้กระทั่งซออ้วงก็เคยเป็นสนมเทวะแปะสู้เจงเป็นธิดาบุญธรรมของเทวะ มารที่เบื้องหน้าที่แท้เป็นแปะสู้เจงใด ภายในประตูศักดิ์สิทธิ์อันมืดครึ้มกลับกลายเป็นเงียบงันปานวังเวงมีแต่ขงชื่อที่ด้านข้างยังคงบิดหมุนลูกเต๋าเล็กๆซึ่งประกอบเข้าด้วยกันเป็นใจแห่งตักหมอบังเกิดเป็นเสียงดังเบาๆเป่าเกียวหุนยังคงจับจ้องมองจูหยินแก้วตาดำโดยไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว จนบัดนี้เขายังไม่ผ่านพ้นขั้นตอนมกหิงยังไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ ในที่สุดจูหยินแก้วตาดำกล่าวทำลายความเงียบสงัดขึ้นก่อนว่า เราทราบว่าเรื่องที่เราเป็นแปะสู้เจง ยากจะสร้างความเชื่อถือแก่ผู้คน แปะสู้เจงเพียงเป็นนางพญางูขาวในเทพนิยายไหนเลยเป็นมารสีดำผู้หนึ่งได้ แต่หากเจ้าทราบว่าในโลกมิเพียงเราเรียกว่าแปะสู้เจงยังมีสตรีอีกสองนางเรียกว่าแปะสู้เจง เจ้าจะค่อยๆเข้าใจว่าเราที่แท้เป็นแปะสู้เจงใด เป่าเกียหุนยังคงไม่เอ่ยปากที่แล้วมาเขาไม่ปริปากก่อนวันนี้เพราะต้องการทราบความจริงเขาละเมิดความเคยชินถามมากเกินไปแล้ว จูหยินแก้วตาดำกล่าวว่า ในโลกนี้มีสตรีสามนางเรียกว่าแปะสู้เจง หนึ่งในจำนวนนั้นคือนางพญางูขาวแปะสู้เจง ซึ่งหลงรักโคเซียนความจริงนางไม่ใช่ปีศาจอสรพิษอันใด หากแต่เป็นธิดาของเทวะ คนที่สองความจริงไม่ใช่แซ่แปะ หากแต่เรียกว่าซออ้วง เนื่องด้วยนางมีรูปโฉมคลับคล้ายกับแปะสู้เจงหลังจากที่แปะสู้เจงตายแล้วเทวะจึงรับนางเป็นธิดาบุญธรรมขนานนามว่าแปะสู้เจงเพื่อทดแทนความว่างเปล่าของการสูญเสียธิดา คนที่สามคือเราเอง แต่เราไม่ใช่แปะสู้เจงคนสุดท้าย หากแต่เป็นแปะสู้เจงคนแรก ชื่อแปะสู้เจงความจริงเป็นของเราศักดิ์ศรีแท้จริงของเราเป็นมารดาของแปะสู้เจงที่หลงรักโคเซียน และเป็นภรรยาคู่ชีวิตของเทวะนามโป่แปะสู้เจง โป่แปะสู้เจง คิดไม่ถึงมารผู้งามสครานกลับอ้างตนเป็นภรรยาของเทวะ ทั้งยังเพิ่มแซ่ของสามีอยู่หน้าชื่อแซ่ตัวเอง เนื่องด้วยโป่แปะสู้เจงเป็นมารดาของแปะสู้เจงจึงมีรูปโฉมคลับคล้ายซออ้วง แต่ภรรยาของเทวะสมควรตกตายไปแล้วไฉนเป็นจูหยินของแก้วตาดำเป่าเกียวหุนความจริงรับฟังอย่างสงบแต่แล้วถูกชื่อแปะสู้เจงอันหลากหลายก่อกวนจนสับสนยุ่งเหยิงขึ้นมา โดยเฉพาะจูหยินแก้วตาดำเรียกตัวเองเป็นโป่แปะสู้เจง คำโป่แสดงว่าเป็นแซ่ของสามีนาง ซึ่งเป็นแซ่ที่แท้จริงของเทวะ เป่าเกียวหุนคิดไม่ถึงว่าเทวะในภาพผนังกลางสวนอุทยานเสี่ยวลิมยี่มีเพียงมีใบหน้าคลับคล้ายกับเขา ยังแซ่โป่เช่นเดียวกับเขา หรือว่าระหว่างเขากับเทวะมีความสัมพันธ์อันลึกล้ำใด ปมปริศนาคล้ายยิ่งมายิ่งมาก ดีที่จูหยินแก้วตาดำซึ่งเรียกตัวเองเป็นเป่าแปะสู้เจงกล่าวสืบต่อ โลกียวิสัยช่างสับสนสุดท้ายเหลือเพียงฝันวสันต์ตื่นหนึ่ง เราเป็นภรรยาเทวะความจริงสมควรอยู่เคียงข้างเทวะตลอดไป เจ้าคงต้องการทราบว่าเราไฉนเป็นมารในมาร ทั้งนี้เพราะ100 กว่า 200 ปีนี้เราค้นหาคำพูด4คำ และเป็นเป้าหมายสุดท้ายของแผนมารส่งเสริมสรรพชีวิต เอ่ยถึงตอนนี้สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นกระตือรือร้นคึกคักกล่าวย้ำทีละคำว่า คำพูดทั้ง4คำนี้คือความเสมอภาค เป่าเกียวหุนรับฟังจนงงงันวูบหนึ่ง คิดไม่ถึงแผนมารส่งเสริมสรรพชีวิตซึ่งจูหยินแก้วตาดำมุ่งดำเนินการพอเปิดเผยออกมาเพียงเพื่อแสวงหาความเสมอภาค เป่าแปะสู้เจงกล่าวอีกว่า ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคล้ายไม่เน้นความเสมอภาค มีแต่เราที่กล้าพลิกฟ้าฝืนดินล้มล้างกฎเกณฑ์ที่ถือปฏิบัติมาทั้งนี้เพราะทุกราชวงศ์ที่แล้วมาเป็นฮ่องเต้ปกครองแผ่นดินประหนึ่งมังกรในมวลมนุษย์ ประชาราษฎร์กลับคล้ายมดปลวกอันไร้ค่า ระหว่างมังกรกับมดปลวกนับว่าต่างกันราวฟ้ากับดิน สีหน้าเป่าเกียวหุนแม้ไม่มีปฏิกิริยาใดในใจกลับเห็นพ้องด้วย ทุกราชวงศ์ที่แล้วมาเป็นฮ่องเต้ปกครองแผ่นดินฮ่องเต้ให้ขุนนางตายขุนนางมิอาจไม่ตายอย่าว่าแต่ประชาราษฎร์อันต้อยต่ำมาดว่าเป่าเกียวหุนไม่ใส่ใจต่อเรื่องราวในโลก ยังรู้สึกว่าเช่นนี้ไม่ยุติธรรม เป่าแปะสู้เจงกล่าวว่า มิเพียงแต่ฮ่องเต้กับประชาราษฎร์ต่างกันราวฟ้ากับดิน แม้แต่ขุนนางคหบดีก็แบ่งแยกชนชั้นกับราษฎรผู้ยากไร้แต่ละวันไม่ทราบมีราษฎรมากน้อยเพียงใดไม่อาจทนรับการรีดนาทาเร้นเรียกเก็บภาษีแพงจนต้องขายตัวเป็นบ่าวไพร่หญิงรับใช้ต่อให้ไม่ถึงกับขายตัวก็มีชีวิตอย่างแร้นแค้นทั้งนี้เพราะผู้ปกครองอยู่สุขสบายไม่ล่วงรู้ความยากลำบากของคนส่วนใหญ่ เป่าเกียวหุนอดกล่าวมิได้ว่า นั่นไม่แน่นักบางครั้งแผ่นดินก็ปรากฏฮ่องเต้ที่ดี เป่าแปะสู้เจงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากล่าวว่า มาดว่ามีฮ่องเต้ที่ดีหนึ่งรัชกาลยากชดเชยกับผู้ปกครองอันโฉดเขลา10 ยุคสมัย ซึ่งความจริงทุกผู้คนล้วนเสมอภาคเท่าเทียมกันเราเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งต้องมีคนตั้งใจจริงคิดค้นระบบการปกครองที่ดีพร้อม นำความเสมอภาคมาสู่ทุกตัวตน คิดไม่ถึงโป่แปะสู้เจงที่เรียกตัวเองเป็นมารกลับมีอุดมการณ์อันกว้างไกลถึงเพียงนี้ สมควรนับเป็นอุดมการณ์ที่ดีพร้อมประการหนึ่ง แต่เนื่องด้วยดีพร้อมโป่เกียวหุนมีความรู้สึกว่าในยุคสมัยนี้ยากที่จะบรรลุความเป็นจริงได้ ทั้งนี้เพราะในโลกไม่มีบุคคลที่ดีพร้อม ผู้คนล้วนมีจุดอ่อนอยู่มากหลายหนึ่งในจำนวนนั้นคือความละโมบโลภหลงและใจทะเยอทะยานคอยขัดขวางมิให้แผนการนี้ลุล่วงไปได้ มาดแม้นเป็นเช่นนั้นโป่เกียวหุนไม่ได้โต้แย้งกับโป่แปะสู้เจงเขาทราบว่าเรื่องราวมีอยู่สองด้านดังนั้นไม่ได้โต้แย้งทัดทาน เพียงนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา หากแม้นแผนมารส่งเสริมสรรพชีวิตเพียงเพื่อแสวงหาความเสมอภาคเหตุใดโป่แปะสู้เจงจึงวางแผนชักนำของชื้อเข้าสู่ตรอกมนุษย์ไม้ให้นางฟื้นฟูความทรงจำเปิดไขใจแห่งตักหมอเพื่อค้นหาอาวุธที่ไร้ผู้ต่อต้านนั้น อาวุธนี้ฟังว่าสามารถพลิกผันฟ้าดินแต่การพลิกผันฟ้าดินจะช่วยให้ทุกผู้คนเสมอภาคได้จริงๆนึกถึงตอนนี้เป่าเกียหุนพลันถามว่า ท่านเมื่อมีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ไฉนลดตัวเป็นมารร้าย สีหน้าอันกระตือรือร้นของโป่แปะสู้เจงพลันปราศนาการสิ้นเปลี่ยนเป็นความรันทดหดหู่กล่าวว่า บางครั้งผู้ที่มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่เป็นคนชาญฉลาดหลักแหลมจุดเด่นของเราคือฉลาดหลักแหลมน่าเสียดายนี่เป็นข้อบกพร่องของเราเช่นกัน หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวเสริมว่า เนื่องด้วยเราฉลาดหลักแหลมเกินไป จึงเห็นซึ้งถึงธาตุแท้ของบุรุษที่เรารัก เมื่อถึงตอนท้ายเรายินยอมตัดรักพาตัวไปจากเขากลับกลายเป็นมารในมาร พริบตานั้นความคับแค้นเสียใจที่คล้ายหมอกควันโถมประดังเข้าสู่จิตใจนางเพียงไม่ทราบนั่นเป็นเรื่องราวอันคับแค้นเสียใจนานเท่าใด ใช่เป็นเรื่องราวเมื่อ100 กว่า 200 ปีก่อนหรือไม่ โป่เกียวหุนไม่ต้องครุ่นคิดคาดเดาโป่แปะสู้เจงเริ่มบอกเล่าตำนานความหลังซึ่งสร้างความคับแค้นเสียใจแก่นางออกมาแล้ว ขณะที่โป่เกียวหุนรับทราบเรื่องราวความหลังของโป่แปะสู้เจงยังมีคนผู้หนึ่งล่วงรู้ชาติตระกูลของมารก่อนโป่เกียวหุนอีก คนผู้นี้คือเนียบห่วง เนียบห่วงความจริงถูกจูยินแก้วตาดำกับมารสตรี รั้งตัวอยู่ในขุมนรกเขาวงกต จากนั้นจูยินแก้วตาดำเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงต่อเขา เนียบห่วงพบว่านางมีโฉมหน้าคลับคล้ายกับซ้ออ้วง แต่ดูจากสีหน้าของจูยินแก้วตาดำนางสมควรเป็นแปะสู้เจงซึ่งมีใบหน้าคลับคล้ายซ้ออ้วงเพียงไม่ทราบเป็นแปะสู้เจงใด การพบเห็นครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกแก่เนียบห่วงอย่างใหญ่หลวงต้องใช้เวลาไม่น้อยค่อยสงบสติอารมณ์ลง ไม่ว่าอย่างไรเขาต้องหาทางออกจากขุมนรกเขาวงกตนี้ก่อน แต่คิดออกจากสถานที่ซึ่งมีทางอุโมงค์อันซับซ้อนไหนเลยง่ายได้ดั่งใจนึก ยามอับจนปัญญาเนียบห่วงได้แต่จัดให้ต้วนหลังซึ่งถูกวิชาสูญเสียใจส่งเสริมอยู่ในซอกมุมอันปลอดภัย จากนั้นออกสืบเสาะเพียงลำพังหวังว่าสามารถค้นพบเบาะแสออกจากขุมนรกเขาวงกตนี้ น่าเสียดายสืบเสาะอยู่ครึ่งค่อนวันยังหาอันใดไม่พบสุดท้ายมาถึงสุดทางอุโมงค์สายหนึ่ง เห็นห้องศิลามิดชิดหลังหนึ่งเรียกว่าหมอกือถิ่นพำนักมาร ตีความจากคำถิ่นพำนักมารสมควรเป็นที่อยู่ของจูหยินแก้วตาดำอย่างนั้นคงมีสภาพแผนผังของสถานที่แห่งนี้ นึกถึงตอนนี้เนียบห่วงไม่ชักช้าอีกต่อไปสำรวจดูผนังข้างถิ่นพำนักมารดูว่ามีปุ่มกลไกเปิดประตูศิลาของถิ่นพำนักมารหรือไม่ เขาโชคดีค้นพบปุ่มกลไกโดยเร็วพอกดนิ้วลงได้ยินเสียงครืดประตูศิลาของถิ่นพำนักมารเลื่อนเปิดไปด้านข้าง เนียบพวงเดินเข้าห้องไปอย่างระมัดระวังเห็นภายในมืดมิดสนิทได้แต่ล้วงชุดไฟออกมากวัดแกว่งจุดขึ้น จอกับเทียนไขที่หลงเหลือบนเชิงเทียนที่ผนังห้อง เปลวเทียนพอสว่างวูบขึ้นเนียบพวงค่อยพบว่า ถิ่นพำนักมารนี้เป็นห้องเล็กๆซึ่งตกแต่งอย่างเรียบง่ายหลังหนึ่ง ภายในห้องไม่มีเครื่องประดับอันเลิศหรูมีเพียงหนึ่งเตียงหนึ่งโต๊ะสองเก้าอี้ ภาชนะจัดทำจากไม้ดูไปมารในมารมีชีวิตอย่างเรียบง่ายหาได้ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไม่ หากเปรียบกับตำหนักรวมเทพของเทวะไม่ทราบเหนือล้ำกว่าเท่าใด ทั้งนี้เพราะสิ่งปลูกสร้างในตำหนักรวมเทพแม้วิจิตรงดงาม ชวนให้ตาลายพร่าพรายแต่ก็เหวิงหวางว่างเปล่าเยียบเย็นไร้น้ำใจ ตรงกันข้ามกับรังอสูรเล็กๆแห่งนี้ ในความสมถะแฝงด้วยน้ำใจ จากที่อยู่อาศัยวิเคราะห์ถึงตัวตนตำหนักไร้น้ำใจพักอาศัยด้วยเทวะไร้น้ำใจ ถิ่นพำนักมารมีน้ำใจกับพักไว้ด้วยมารมากน้ำใจหรือไม่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสืบสาวเรื่องนี้เนี่ยพวงระงับสติแล้วเริ่มตรวจค้นถิ่นพำนักมาร หวังว่าสามารถสอบพบภาพแผนผังของสถานที่นี้ ภายในถิ่นพำนักมารนอกจากเครื่องเรือนอันสมถะแล้ว ตามผนังยังจัดตั้งตู้สะสมเต็มไปด้วยตำรับตำราและม้วนภาพตัวหนังสือมีจำนวนนับพันเล่ม เนี่ยพวงใช้เวลาค้นหาอยู่ชั่วน้ำเดือดยังไม่พบเห็นภาพแผนผังอันใด กลับพบเห็นม้วนหนังสือม้วนหนึ่งเขียนอักษรสะดุดตาว่า อักหมอชิวจักบันทึกของมารร้าย นี่มิใช่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวมารร้ายเองหรอกหรือ บางทีในม้วนบันทึกมีภาพแผนผังก็ได้ นึกถึงตอนนี้เนี่ยพวงรีบคลี่ม้วนบันทึกออกมา จากนั้นพบว่าในม้วนบันทึกไม่มีภาพแผนผังอันใด เพียงแต่บันทึกเรื่องราวความหลังของมารร้าย คิดไม่ถึงมารที่วางแผนส่งเสริมสรรพชีวิต ยังมีเวลาบันทึกอดีตที่ผ่านมาของตัวเอง เนี่ยพวงพลิกดูม้วนบันทึก พลันบังเกิดความตื่นตระหนกพบว่ามารคือโป่แปะสู้เจง ที่แท้นางเป็นมารดาของแปะสู้เจงมีหน้าเล่าโฉมหน้าแท้จริงของนางจึงคลับคล้ายกับซ้ออ้วงถึงเพียงนั้น ในม้วนบันทึกมิเพียงเปิดเผยศักดิ์ศรีแท้จริงของโป่แปะสู้เจง ตลอดจนบุญคุณความแค้นระหว่างนางกับเทวะยังเอ่ยอ้างถึงแผนส่งเสริมสรรพชีวิต ซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่ความเสมอภาค นอกจากนั้นยังเอ่ยถึงชาติกำเนิดของขงชื้อรวมทั้งชะตากรรมเมื่อวัยเด็กของนางโดยละเอียด เนี่ยพวงยิ่งอ่านต่อยิ่งบังเกิดความตื่นตระหนก คิดไม่ถึงมาในมารซึ่งความจริงเป็นสตรีกับมีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ นอกจากนั้นชะตากรรมในวัยเด็กของขงชื้อก็สถานจิตใจของเขาอย่างรุนแรง เมื่อเนียบพวงพลิกถึงช่วงสุดท้ายของม้วนบันทึก พบว่าช่วงท้ายยังมีรายละเอียดของวิชามารซึ่งจูหยินแก้วตาดำฝึกปรือ วิชามารนี้ขนานนามลักใต้มอโตหกมารส่งเสริมแบ่งออกเป็นหกแขนงประกอบด้วย สีโตใต้ส่งเสริมเสาะโตหิมะส่งเสริมเกงโตพระสูตรส่งเสริมซิกซิมโตสูญเสียใจส่งเสริมทาแซโตชีวิตอื่นส่งเสริม สุดท้ายคือบอเหลียงโตมหาอมิตะส่งเสริม วิชาตายส่งเสริมหิมะส่งเสริมและพระสูตรส่งเสริมจูหยินแก้วตาดำแยกย้ายถ่ายทอดให้แก่แก้วตาดำเสาะตักหมอและเจ้ามนมาร ภายหลังแก้วตาดำดัดแปลงวิชาตายส่งเสริมเป็นหัตถเทพมนุษย์ยู เสาะตักหมอดัดแปลงวิชาหิมะส่งเสริมเป็นวิชามือมารหิมะ ส่วนเจ้ามนมารดัดแปลงวิชาพระสูตรส่งเสริมเป็นวิชาไร้พระสูตรไร้วิถี ยังมีมารสตรีซึ่งเนี่ยพวงเคยให้ความไว้วางใจ ก็ฝึกปรือวิชาสูญเสียใจส่งเสริม ตามข้อความในบันทึกมารร้ายไม่ว่าผู้ใดขอเพียงฝึกปรือวิชาใดวิชาหนึ่งในหกมารส่งเสริมสามารถแปลกำลังภายในเป็นพลังความร้อนชนิดหนึ่งเพียงพอกับการหลอมละลายโลหะได้ ต่อให้เสาะตักหมอซึ่งฝึกปรือพลังความเย็นเป็นหลัก ก็สามารถรวมรั้งพลังความเย็นจากนั้นแผ่พลังความร้อนขึ้นจากจุดต่างช่างใช้หลอมละลายโลหะ เนี่ยพวงอ่านถึงตอนนี้ค่อยเข้าใจในบัดดลว่ามารสตรีที่ปลอมแปลงเป็นเฮียงเซาะไฉนหนีบร่างเขาทะลวงผ่านคันฉายเขตทวารได้ ทั้งนี้เพราะนางฝึกปรือวิชาสูญเสียใจส่งเสริมทำให้นางมีพลังความร้อนสามารถละลายทองคำ เมื่อนางโถมเข้าใกล้คันฉายเขตทวารพลังความร้อนที่แผ่พุ่งจากร่างก็จะเผากระจกทองเหลืองจนแดงแปรสภาพคล้ายน้ำพุ่งผ่านไปโดยง่ายดาย จากนั้นคันฉายเขตทวารค่อยๆเย็นลงจวบจนคืนสู่สภาพเดิม เนี่ยพวงลอบชมเชยวิชาหกมารส่งเสริมแต่เมื่ออ่านถึงสองวิชาสุดท้ายซึ่งคือชีวิตอื่นส่งเสริมกับมหาอมิตะส่งเสริมถึงกับปากอ้าตาค้างไป ที่แท้วิชามหาอมิตะส่งเสริมมีชื่อเดิมว่ามหาอมิตะดินสุดยอด ที่เหลือเชื่อที่สุดคือวิชาชีวิตอื่นส่งเสริม ตอนแรกเนี่ยพวงยังเข้าใจว่าแก้วตาดำฝึกปรือวิชาชีวิตอื่นส่งเสริมฝากวิญญาณไว้กับร่างอื่น เช่นกับการยืมศพคืนวิญญาณคอยหาโอกาสฟื้นคืนชีพมาใหม่ ยามนี้เขาพออ่านดูข้อความในบันทึกของมารร้ายค่อยทราบความจริงที่ซ่อนอยู่ในความจริง ที่แท้ความจริงกลับรวบรัดถึงเพียงนี้ที่ว่าร่างคนจำแลงที่ไม่มีวันดับสูญล้วนแปลกปลอมแท้ที่จริงไม่ได้ดำรงคงอยู่อีก เมื่อ50 ปีก่อนแก้วตาดำรับบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตสังขารร่างกายของนางไม่ได้คงอยู่แต่แรก ที่ว่านางย้ายร่างฝากชีวิตกับผู้อื่นโดยไม่หยุดยั้งหาเป็นความจริงไม่ ทันใด ทิศทางของประตูถิ่นกำเนิดมารพลันบังเกิดซุ้มเสียงบุรุษเสียงหนึ่งดังว่า ในที่สุดท่านทราบความจริงแล้วว่า วิญญาณแก้วตาดำซึ่งซ่อนอยู่ในร่างของชื้อเป็นเรื่องราวใดแล้วกระมัง ซุ้มเสียงแผ่วทุ้มแฝงความสะทกสะท้อนแต่หากไม่ใช่เจ้าของซุ้มเสียงเอ่ยปากเนี่ยพวงยังไม่รู้สึกตัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาถึงข้างประตูแล้ว สาเหตุเป็นเพราะผู้มามีวิชาตัวเบาที่เบากว่าเนี่ยพวงอีก เนี่ยพวงทราบแล้วว่าคนที่ด้านหลังเป็นใครทั้งยังจดจำซุ้มเสียงอันหม่นหมองของอีกฝ่ายหนึ่ง ยามนั้นหมุนตัวไปถามว่า เซาะตักหมอเป็นท่าน ผู้มาคือเซาะตักหมอในชุดขาวเพียงแต่ร่างคนจำแลงซึ่งได้รับคำชมเชยจากโปเกียหุนผู้นี้ไฉนปรากฏกายในเวลาและสถานที่นี้ ได้ยินเซาะตักหมอกล่าวว่า เนี่ยพวง ตอนนี้ท่านคงทราบแล้วว่าท่านไม่อาจจัดการกับพวกเราได้ทั้งนี้เพราะแก้วตาดำตัวเรารวมทั้งจูหยินพวกเรา ถูกทำลายล้างไปแล้วในโลกไม่มีเรื่องที่ไม่มีวันดับสูญ ดังนั้นตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงบัดนี้ของชื้อยังคงเป็นของชื้อนางไม่เคยเป็นแก้วตาดำมาก่อน ขงชื้อเมื่อไม่เคยเป็นแก้วตาดำเหตุใดวิญญาณของแก้วตาดำสามารถกล่าววาจาต่อขงชื้อเหตุใดขงชื้อสามารถเป็นแก้วตาดำอันชั่วร้ายได้ทุกเมื่อ เรื่องราวความจริงสลับซับซ้อนแต่เนี่ยพวงพอฟังสีหน้ากลับปราศจากแววเคลือบแคลงสงสัยคล้ายกับหลังจากอ่านดูม้วนบันทึกนั้นก็เข้าใจทุกสิ่ง ยามนั้นผงกศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงวิตกกังวลว่าหลังจากผ่านพ้นเรื่องนี้จะขับไล่วิญญาณของแก้วตาดำออกจากร่างของขงชื้อ ทำให้ขงชื้อกลับคืนเป็นคนสามัญธรรมดาอย่างไร แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วทั้งนี้เพราะพวกท่านความจริงไม่ได้ดำรงคงอยู่ แต่ที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจคือตอนแรกท่านบอกว่าจะช่วยเหลือจูยินท่านบรรลุถึงแผนการ ตอนนี้ท่านไฉนปรากฏกายในเวลาและสถานที่นี้ท่านรุดมาช่วยเหลือจูยินท่านหรือมาช่วยเหลือข้าพเจ้า เสาะตักหมอกล่าวอย่างเฉยชาว่า ผิดแล้วการมาของเราครั้งนี้ไม่ใช่ช่วยเหลือจูยินเราและไม่ใช่ช่วยเหลือท่านหากแต่ขอให้ท่านช่วยเหลือเรา เนี่ยพวงรับฟังจนสงสัยใจยิ่ง เสาะตักหมอกลับมาขอความช่วยเหลือจากเขา แต่เสาะตักหมอพอกล่าวจบเนี่ยพวงพลันเข้าใจว่าเสาะตักหมอไฉนมาขอความช่วยเหลือเขา ที่แท้เสาะตักหมอพลันถลาล้มไปเบื้องหน้าเสียหลักล้มลงกับผืนเหตุแปรเปลี่ยนอุบัติอย่างกระทันหันเนี่ยพวงรีบเข้าไปประคองคนไว้ค่อยพบว่าแพรขาวคลุมหน้าของเสาะตักหมอแปดเปื้อนเต็มไปด้วยโลหิต เขารับบาดเจ็บแล้ว เนี่ยพวงคิดปลดแพรขาวคลุมหน้าของเสาะตักหมอตรวจดูอาการบาดเจ็บของเสาะตักหมอมิคาดเสาะตักหมอชิงทัดทานว่า อย่าได้ปลดผ้าคลุมหน้าเรา เราไม่ต้องการให้ผู้คนเห็นโฉมหน้าเรา เนี่ยพวงตัดบทว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าล่วงรู้ความจริงแล้วต่อให้ท่านเปิดเผยโฉมหน้าต่อข้าพเจ้าก็ไม่นับเป็นอย่างไรท่านคล้ายรับบาดเจ็บไม่น้อยยังคงคำนึงถึงร่างกายสำคัญกว่า เสาะตักหมอยังลังเลเนี่ยพวงเห็นว่าไม่อาจเสียเวลาสืบไปยื่นมือปลดแพรขาวคลุมหน้าของอีกฝ่ายหนึ่งลงมา มิคาดพอปลดแพรขาวคลุมหน้าของเสาะตักหมอลงมา ใบหน้าเนี่ยพวงถึงกับแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำ